หย่อนเลย เก็บสวยเลย เออมนุไอ ให้นุ้ยมันขี่รถซื้อพาราไปแผงที่บ้านพักโชคอารีอ่ะ เออเอาไปให้ห้องเบอร์ไง ชื่อชื่ออะไรนะ อังไปให้คนชื่ออังอ่ะพอดีของแฟนไอแฟนลูกค้าเขาอยู่ที่นู่น
บางทีเขาไม่รู้จักชื่อก็บอกแค่ว่าเพื่อนเพื่อนกุ๊กมาพักอ่ะแค่นั้นแหละ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหล โดนแล้วแหมโอ้
อ๋อโอ้ยโดนเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเหมือนกันเอ้ยโดนพร้อมกันเลยเว้ยดูจำเศษด้วยจำเศษเหนือด้วยอุ้ย
มาโนคนชื่ออังอ่ะชื่ออัง
อุ้ย อืม
อังอัง
อะไรกันเนี่ย
อ่าพาราไปให้ที อ่า
เดี๋ยวใช้อยู่ในป่า
อืมปลาสิ
นี่คือขนาดนี้
กดแล้วเวียงเวียงเวียงครับยกยกเวียงปึ๊บโอเค
อืม
ว่าจะใส่เนี่ยจับจะไอ้ใส่สวิงครับไปพัดสวิง
ปวดยากเสียเวลาเวลาช่วงปลากิน
ย่อนเลยย่อนเลยอยู่อยู่อยู่
ไปดูป่า
นั่นแหละมันโฉบ
เฮ้ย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 ปล่อยปล่อยปล่อยสายกัน
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วป่า
ผ่านอ๋ออ๋อ ผ่านมาผ่านมา ผ่านผ่านผ่านโอ้ หนวดพาม ฮึบโอ้
ได้ย่อนได้ย่อนได้
แต่ละตัว
โอ้โห
ใส่นี้เลยใส่นี้เลยนั่นแหละใส่นี้ที่ได้กันเยอะๆอะ
เดี๋ยวข้ามาอ๋อโอ้โห
โอ้โห
เอ้
โอ้
ยจำเศษไว้เลยโอ้ยตรงใจก็มา
ย กินอยู่นี่ กินอยู่มาร์กแดงเนี่ย
เอ้ยเอ้ยน้ำมองน้ำมอง
เฮ้ยหัวหัวเรือหัวเรือ
เอ้ ยโอ้โหสุดยอดเฮ้ยปลดเร็วๆดิน้องเอ้ย ตัดเลยตัดเลย
หัวเรือหน่อยเลยเหรอ
เอ้ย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 โอ้
ย้อนไปย้อนไปครับย้อนไปครับ
โหยัง กูเรากูเราแล้วกูเราแล้วโอ้ยโอ้ยเด่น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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เอาเลยไว้ปล่อยเลยอย่าเลย อ่ะหยุดหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม
รถก็เดี๋ยวแกะไอ้นี่แกะง่าย
อ๋อ อ๋อเหรอเอาโอเคโอเคโอเค ตัดไหมตัดไหม
ตัดที่ช็อค ป่าตัดดีกว่า
ตัดง่ายกว่า
ป่าแยกมวยดีกว่า
ออกมาออกมาเดี๋ยว
เดี๋ยวอ้วกอ้วก
มันติดไม่เยอะนะมันแค่นี้เองนะ
มามาดูมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ป่าดูดิ ให้ป่าดูดีกว่า
แค่นี้เองนะ
ให้ป่าดูดีกว่า
บ้ามันไม่เยอะ
โอ้ เยอะตัดเลย
ปล่อยลงไปไหม